เจ้าเอ๋ย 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 เฮ้ยยะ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 ลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา
เดี๋ยวเราไปตรงนู้น
ของใน
ไปช่วยเขาทำตุง
วังนา
ตรงนี้ยายทำนานแล้ว
เกิดอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้
นู่นแป๊บเดียว
ขอ พร
อยู่ตรงนั้นทั้งวันแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นทั้งวันแล้ว
พูดพี่ ไปที่บ้าน ไม่ได้ยินอีหลีบอกไปทางบ้าน คุณปุ้ยพี่ถามหา
สาปุก็อยู่ข้างบนเลย
เอายายมาแม่
ก็นี่ไงส่องอยู่นี่
ไม่ยายน่ะมาขึ้นหนูจะลง
ขึ้นบ่ไหวหรอก ตัวเองนั่นแหละขึ้นถูกแล้ว ยายเป็นคนยื่น
หลักเพราะว่าพลัง ย้อนไปนอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับทรง จำปานี ประทับทรง จำปา นี
ว้าวสวยเลย
โอ้ยน้อยใช่เพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่หลงป่าพวกจำปานี่ถิ่นฐานพักพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองถิ่นที่สกลเจ้ามัดยำบายที่ตั้งเจ้ามาเชิญสู่ปาริจิตก็อยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังวังไม่จำปาดงวังประคองสดใสต่อไปให้ก่อนลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพอปาริจิตบ่ทอมาหอดก่อนนั้นตรงสู่ทางถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้าวันหุ่งกันน้องพี่ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกเพราะจะให้โชคทำดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ
ที่เคยมีแค่เรื่องคุณให้ใจเบา ค่อยบวก
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีสวัสดี
เคยเห็นแต่ในจอ วันนี้ได้เห็นตัวจริงแล้ว
ตัวจริงมอมมากเลยพี่นะโหยไม่ได้นอน
อาจารย์เอสวัสดีครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
พี่ก็ทำงานที่จะเร่งมางานนี่แหละ จ่าเอ็มมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เมื่อวานครับ
ไม่ตอนแรกพี่ดูเอ๊ะจ่าเอ็มมาแปลว่ามันเป็นวันหยุดพี่ทำงานจนพี่ลืมอ่ะ
วันที่ห้า
ว่าเฮ้ยมันหยุดเหรอ
สมัครงานแถวนี้
ไม่เดี๋ยวเผื่อจะได้มาช่วยหยิบจับนะคะ ตกลงสีม่วงหรือฟ้า ไม่ใช่เห็นเสือถามบอกว่าหมิวพูดมาสิ ไหน ตกลงเป็นเอกฉันท์ไอ้หมิวบอกว่าอะไรนะหมิวบอก